วันนี้นี่เปิดหัวคลิปกันแบบ อื่นๆครับ กับผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ Boxing Day ค่ำคืนวันแรกเนี่ยโอ้โห เจ็บปวดรวดร้าว แม่ มาแค่เอเวอร์ตันตัวเดียวครับ ที่เหลือไม่รู้จะพลิกกันไปไหนครับเชลซีก็โดนตัดแต้มไปแล้ว แม่ อ่ะ อดีตแก้ไขไม่ได้ครับพี่ๆครับแต่ปัจจุบันเราทำให้ดีได้ครับไม่มีวันวานให้แก้ไขมีแต่วันใหม่ให้ก้าวเดินครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลครับ27 ธันวาคม 2567 ครับการประกบคู่ยังคงน่าสนใจครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ2คู่แล้วก็ฟุตบอลทีมชาติไทยครับในศึกฟุตบอลอาเซียน แชมเปี้ยนชิพ 2024 ครับ วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับวันวานแก้ไขไม่ได้แต่วันใหม่วันนี้อยู่กับปัจจุบันครับและทบต้นทบดอกกันได้เลยครับกับโปรแกรมฟุตบอล3คู่ที่นัดตั้งใจทำการบ้านหยิบยกเอามาแก้ผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับใครชอบตัวไหนตามมาได้เลยครับส่วน ตระกูล VIP เมื่อวานนี้ครับอย่าง Super VIP จัดวางไว้ให้ในบ้านของเราเนี่ยเลดดิ้งเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับตัวที่มั่นใจที่สุดจัดวางไว้ให้ในบ้านอย่างนี้ทุกวันอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นใครอยากเปิดใจครับเข้ามาตามผลงานในบ้านมาตามตัว Super VIP ของนัทเนี่ยว่ามันแน่จริงไหมมันสุดจริงไหมก็เพิ่มเพื่อนครับแอปสีเขียวใต้รูปโปรไฟล์เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกในบ้านของนัทได้เลยครับ3คู่สำหรับค่ำคืนวันนี้ทบต้นทบดอกพร้อมแล้วไปลุยกันครับ เกมคู่แรกครับเราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นเกมระหว่างไบรตันครับค่ำคืนวันนี้จะเปิดบ้านพบกับคู่มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ก่อนเกมเริ่มครับแนวต้านเนี่ยอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างไบรตัน1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดครับได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนัดแนะนำครับยืนเจ้าบ้านอย่างไบรตันได้เลยครับภาพรวมของ2ทีมครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่แย่ด้วยกันทั้งคู่ครับไบรตันเอง5เกมหลังสุดแพ้ไปถึง3ส่วนผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็แย่เช่นเดียวกันครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยก็แพ้ไปถึง4วันนี้ถ้าเอาฟอร์มมาเปรียบกันเนี่ยนัดบอกเลยว่าวัดอะไรไม่ได้ครับแต่ว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับคือในเรื่องของแนวต้านที่เปิดมาเอาจริงๆฟอร์มแย่กับฟอร์มแย่มาเจอกันแบบนี้ครับไบรตันเนี่ยไม่ควรเปิดแนวต้านมาแบบนี้แต่การที่เปิดมาขนาดนี้ครับทำให้นัดค่อนข้างมั่นใจว่าไบรตันวันนี้ในบ้านมีของดีมาฝากอย่างแน่นอนครับแนวต้านแบบนี้เนี่ยมันแทบจะการันตีการเก็บ3คะแนนไปละสำหรับเจ้าบ้านอย่างไบรตันในค่ำคืนวันนี้แต่ว่าจะเก็บ3คะแนนและผลต่างประตูเท่าไหร่เท่านั้นเองครับก็สำหรับคู่นี้เชียร์ไบรตันการันตีครับแนวต้านแบบนี้เก็บ3คะแนนในบ้านได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่ 2 ครับ เรายังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์เงื่อนไขวันนี้อาร์เซนอลเองดูดีกว่าทุกมุมครับ 2 เมล็ดเสียหูข้างหนึ่ง3 เมล็ดถึงจะได้เฮแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้แนวต้านแบบนี้ขุมกำลังความพร้อมต่างๆอาร์เซนอลเองได้เปรียบทุกมุมครับประกอบกับเป็นเกมในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับนัดแนะนำเชียร์เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับด้วยโมเมนตัมหลายๆอย่างครับสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยมันชี้ชัดแล้วก็ชี้วัดชัดเจนครับไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลอยู่แล้ววันนี้เนี่ยการันตี3คะแนนแน่นอน1เมล็ดไม่เพียงพอครับเอาเป็นว่า2เมล็ดยืนพื้นไปลุ้นเมล็ดที่3ไม่ยากผลงานแตกต่างกันเยอะครับอาร์เซนอลผลงานดีกว่าชัดเจนเดินหน้าเก็บชัยชนะรัวๆเกมล่าสุดก็บุกไปอัดทางด้านของคริสตัลพาเลซมาถึง1-5และเกมนี้เป็นเกมในบ้านด้วยครับแนวรุกก็กำลังมั่นอกมั่นใจ 2-3 ประตูต่อ1เกมมีอยู่แล้วส่วนผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชทาวน์เนี่ยก็แย่มาโดยตลอดครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการก็พลาดท่าแพ้ไปถึง4เกมวันนี้เป็นเกมเยือนด้วยบุกมาเจอกับอาร์เซนอลที่แข็งแกร่งกว่าทุกมุม2เมล็ดยืนพื้นครับไปลุ้นเมล็ดที่3นัดมองว่ามีโอกาสถึงมากๆสำหรับคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับเราคนไทยครับไม่เชียร์ทีมชาติไทยแล้วจะไปเชียร์ใครครับสำหรับค่ำคืนวันนี้2ทุ่มตรงครับศึกฟุตบอลอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ 2024 ครับก็เป็นเกมระหว่างฟิลิปปินส์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติไทยของเราคู่นี้ก่อนเกมเริ่มครับเป็นไทยที่ถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับสำหรับคู่นี้แนวต้านแบบนี้ดูภาพรวมดู ranking ต่างๆแล้วไทยยังคงดูดีกว่าครับแนวต้านที่เปิดมาก็ค่อนข้างมีความน่าสนใจเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับเชียร์ทีมชาติไทยของเราได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างฟิลิปปินส์เนี่ย ranking ต่ำกว่าครับเกมนี้ได้เปรียบเพียงอย่างเดียวคือเกมในบ้านครับแล้วก็ผลงานในรายการนี้เนี่ย4เกมฟิลิปปินส์เสมอ3ชนะ1ครับส่วนไทยเก็บชัยชนะรวดทั้ง4เกมทำให้ดูดีแบบชัดเจนครับวันนี้ขุมกำลังเท่าที่นัดไล่เลียงดู line up มาเบื้องต้นเนี่ยบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มครับแนวต้านน่าสนใจการันตีครับไทยวันนี้บุกไปคว้าชัยในเกมนัดแรกได้อย่างแน่นอนครับก็เชียร์ทีมชาติไทยได้เลยครับ3คู่วันนี้หน้าช่องครับมองไบรตันมองอาร์เซนอลและมองทีมชาติไทยได้เลยครับส่วนตัวที่มั่นใจที่สุดก็ตามมาเจอกันในบ้านแล้วกันครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเฮงๆปังๆครับและเจอกับนัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ